ความรักจากแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ทุ่มเทให้กับลูกๆบางครั้งอาจไม่พอ และความไม่สมบูรณ์ในครอบครัว หรือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เด็กคนหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนฟ้าถล่ม รู้สึกว้าเหว่ปรับตัวไม่ทัน มันส่งผลกระทบทางจิตใจของเขาอย่างรุนแรง จนอาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมสุดสยอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันค่ะ ปริศนา คดีมืด
ในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของอาชญากรรม บางคดีสะเทือนใจเราเพราะความสูญเสีย แต่บางคดีสะเทือนขวัญจนยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง ในบ้านหลังหนึ่งที่ดูเหมือนบ้านธรรมดาธรรมดา ที่ Staten Island รัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา เกิดเหตุการณ์สยองขวัญที่ทำให้คนทั้งเมืองช็อก เด็กหนุ่มวัยเพียง 19 ปี ชื่อว่า Damien Hurstel ถูกกล่าวหาว่าได้ฆ่าและตัดศีรษะของแฟนของแม่ตัวเอง และสิ่งที่เขาทำหลังจากนั้นทำให้ตำรวจที่เข้าไปในที่เกิดเหตุถึงกับอึ้งจนพูดไม่ออก นี่คือเรื่องราวของคดีสะเทือนขวัญ Damien Hurstel เรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่ง เรื่องราวที่เปิดคำถามมากมายว่า ความเจ็บป่วยทางจิตใจจะกลายเป็นปีศาจในหัวได้อย่างไร Damien Hurstel เติบโตในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์นัก เขาอาศัยอยู่กับแม่อาลีเซียซายาสและมีพี่สาวหนึ่งคน พ่อของเขาออกจากบ้านไปตั้งแต่ยังเด็ก เหลือเพียงแม่ที่เลี้ยงดูด้วยความพยายาม แต่เบื้องหลังชีวิตเงียบสงบของเขาคือบาดแผลในใจที่ฝังลึก เดเมียนมีอาการทางจิตตั้งแต่ยังเด็ก เขาเคยบอกแม่ว่าเห็นเงา เห็นคนแปลกหน้าในห้องของตัวเอง เขาเคยได้ยินเสียงพูดในหัว และบางครั้งก็วาดสิ่งที่เห็นลงบนกระดาษ ต่อมาเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค PTSD และภาวะซึมเศร้า มีประวัติพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้ง เขาได้รับยารักษาโรคจิตและยาเสริมอารมณ์จากแพทย์ แต่ในปี 2025 ยาถูกเปลี่ยนโดยที่แม่ไม่รู้เลย และแม่เชื่อว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตำรวจเคยถูกเรียกมาที่บ้านหลังนี้หลายครั้ง เพราะมีเหตุทะเลาะวิวาทภายในครอบครัว โดยเฉพาะระหว่างเดเมียนกับแฟนของแม่ แอนโทนี คาซาลัสโปร คนในละแวกเคยได้ยินเสียงทะเลาะเสียงตะโกน แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าวันหนึ่งเสียงนั้นจะเงียบไปเพราะโศกนาฏกรรม วันที่เกิดเหตุคือวันเสาร์ต้นเดือนตุลาคมปี 2025 วันนั้นดูเหมือนวันปกติ แม่ออกไปทำธุระข้างนอก ในบ้านเหลือเพียงเดเมียนกับแฟนแม่ ตามรายงานมีการโต้เถียงกันเสียงดังช่วงบ่าย เพื่อนบ้านบางคนได้ยินเสียงของเดเมียนตะโกน และเสียงบางอย่างกระแทกกับกำแพง จากนั้นทุกอย่างก็เงียบไป พี่สาวของเดเมียนกลับมาบ้านในช่วงเย็น สิ่งที่เธอเห็นคือรอยเลือดลากยาวจากห้องนั่งเล่นไปจนถึงห้องน้ำ กลิ่นคาวเลือดแรงจนแทบหายใจไม่ออก เธอเดินตามรอยเลือดเข้าไปในห้องน้ำ และสิ่งที่เห็นตรงหน้าจะตามหลอกเธอไปตลอดชีวิต ในอ่างอาบน้ำมีร่างของแอนโทนีคาซาลัสโปรนอนอยู่ ศีรษะถูกตัดออกจากลำตัว บนพื้นมีเครื่องมือหลายชิ้น มีด เลื่อย และช้อน และที่น่าสะเทือนใจที่สุด มีรายงานว่าเดเมียนขวานสมองของเขาออกด้วยช้อน เดเมียนยืนอยู่ในห้องนั้น หันไปหาพี่สาวแล้วพูดว่า เธออยากให้แม่อยู่รอดไหม พี่สาวตกใจสุดขีด แต่ตอบว่าอยาก เขายิ้มแล้วพูดว่า งั้นแม่จะอยู่รอด พี่สาวรีบวิ่งหนีออกจากบ้านโทรหาแม่ด้วยเสียงสั่น แม่เดเมียนฆ่าแอนโทนีแล้ว เขาไม่มีหัว แม่อลิเซียกลับมาถึงบ้านด้วยความตกใจสุดขีด บ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยคราบเลือด เมื่อเธอเดินเข้าไปในครัวเธอเห็นเดเมียนยืนอยู่ เขามีเลือดเปื้อนตามแขน แต่สีหน้าสงบผิดธรรมชาติ เดเมียน แฟนแม่อยู่ไหน เขาหันมามองแล้วพูดเพียงสั้นๆว่า เขาอยู่ในห้องน้ำแม่อย่าเข้าไปเลย แต่ความเป็นแม่บอกให้เธอเดินเข้าไป ภาพที่เธอเห็นทำให้เธอแทบจะล้มทั้งยืน ร่างของคนรักถูกชำแหละและตัดศีรษะ เธอกรีดร้องแล้วโทร911ด้วยเสียงสั่นเครือ ช่วยด้วย ลูกชายฉันฆ่าแฟนฉัน เขาไม่มีหัว ไม่กี่นาทีต่อมา ตำรวจและหน่วยกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุ สิ่งที่พวกเขาพบทำให้หลายคนต้องออกจากที่เกิดเหตุเพื่ออาเจียน ในรายงานระบุว่า มีถ้วย ช้อน และอุปกรณ์สำหรับตัดกระดูกอยู่ในที่เกิดเหตุ เลือดเปรอะทั่วกำแพงห้องน้ำ เดเมียนถูกจับกุมในที่เกิดเหตุโดยไม่ขัดขืน เขานิ่งเงียบ ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีน้ำตา เพียงแค่มองรอบๆ เหมือนกับว่าทุกอย่างปกติ หลังถูกจับกุม เดเมียนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะมีอาการติดเชื้อในเลือดและชักระหว่างควบคุมตัว แพทย์รายงานว่าเขาอาจอยู่ในสภาวะจิตไม่ปกติ ต่อมาตำรวจตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับที่ 2 ทำร้ายร่างกายร้ายแรง และครอบครองอาวุธโดยผิดกฎหมาย เขาถูกคุมขังโดยไม่มีสิทธิประกันตัว และยังไม่ได้ถูกตัดสิน เนื่องจากต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพจิต แม่ของเขากล่าวทั้งน้ำตาในการสัมภาษณ์กับสื่อว่า เดเมียนเป็นเด็กที่มีปัญหาทางจิตจริง ๆ เขาไม่ใช่ปีศาจ เขาแค่ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง เธอยังเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุเพียงไม่กี่สัปดาห์ เดเมียนถูกเปลี่ยนยารักษาใหม่ และอาการของเขาเริ่มทรุดลงอย่างเห็นได้ชัด หลายคนเชื่อว่าความผิดพลาดของระบบสุขภาพจิต อาจมีส่วนให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้
คดี Damien Hurstel ไม่ใช่เพียงเรื่องของความโหดร้าย แต่มันสะท้อนปัญหาที่ลึกกว่านั้น ปัญหาของสุขภาพจิต และความรุนแรงในครอบครัว เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เติบโตมากับความเจ็บปวด เสียงในหัวที่ไม่มีใครเข้าใจ ความขัดแย้งในบ้านที่ไม่มีใครแก้ ทั้งหมดค่อยๆก่อตัวจนระเบิดออกมาเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครลืมได้ ในตอนท้ายนี้ คดีนี้ทิ้งคำถามไว้กับทุกคน ถ้าเดเมียนได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมตั้งแต่ต้น หรือถ้ามีใครเข้าใจความเจ็บปวดของเขามากกว่านี้ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นไหม บางครั้ง ปีศาจที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในห้องมืด แต่มันคือความมืดที่อยู่ในใจของมนุษย์เอง ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงนาทีนี้ หากคุณชอบเนื้อหาที่เราคัดสรรมานำเสนอ กดไลค์ กดติดตามปริศนาคดีมืด และแชร์ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ